ขออนุญาตทักนะคะคุณอลิต้าคุณเก๋ชาดาที่ชมไลฟ์ทางช่อง TikTok INDY FM สุภาวดีกำลังจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาทั้งสองคนสามารถเข้าไปชมไลฟ์ในเพจ INDY FM ได้พร้อมกันค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับเช้าวันนี้แน่นอนที่สุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์ที่แล้วพี่น้องประชาชนชาวสงขลานะคะได้พร้อมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะและภาพที่เราเห็นเป็นรอยยิ้มของพระราชาคือความสุขของประชาชนเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาในวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ทั้งสองพระองค์นะคะเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์ณคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดย ผู้ที่เป็นผู้บันทึกภาพนี้คือนายประชาโชคผ่องช่างภาพสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาได้บันทึกภาพถ่ายณท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ขอบคุณที่เราได้เห็นรอยยิ้มของพระราชาค่ะมาถึงข่าวที่2เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะของจังหวัดสงขลาที่เราขออนุญาตนำมาเสนอในเช้าวันนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของ10ตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อนผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองจิกซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยครูในพื้นที่ป้อมจุดตรวจดอนยางอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาโดยมีนางจรัญขวัญทองอ่อนมารดาเป็นผู้รับมอบตะกร้าสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในการนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้อัญเชิญกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและพระราชทานให้แก่ครอบครัวของ10ตำรวจโทอนุชาขวัญทองอ่อนสร้างความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัว10ตำรวจโทอนุชาอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ เราจะปิดท้าย Indy Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ นั่นคือ ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เผาทำลายยาเสพติดของกลาง น้ำหนักรวมกว่า 27 ตันจาก 151 คดี ซึ่งเป็นผลจากการจับกุมทั่วประเทศในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน 2567 ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และแสดงให้เห็นว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และยังเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นและจริงจังในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกด้วยค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันนี้ผ่านช่องทางเพจ INDY FM 107.75 หาดใหญ่รวมถึงเราได้นำเสนอข้อมูลในช่วง Indy Society ในช่อง TikTok INDY FM ขอบคุณคนที่ชมในช่อง TikTok INDY FM ในเช้าวันนี้ถึง 29 คนขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ ขอบคุณหัวใจที่ส่งมาให้สุภาวดีในช่อง TikTok INDY FM ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนตอนนี้ที่ชมไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok INDY FM ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบแห่งสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการ โทร 074 243 444 081 957 6644